Meet the CEO Podcast เส้นทางความสำเร็จที่เริ่มต้นจากศูนย์
โอเคอันนี้อยากให้พี่แป้งแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าทำอะไรอยู่หรือว่าชื่ออะไร
ค่ะโอเคค่ะแป้งอัจฉาเจริญสมีเกียรตินะคะก็ตอนนี้ก็ หลักๆเลยก็ทำ Fifthseason เนาะก็เป็นร้านเสื้อผ้านะคะร้านแฟชั่นนะคะตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ทองหล่อซอย13ก็ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านำเข้าจากเกาหลีค่ะ เป็นแฟชั่นแล้วก็อีกอันก็คือ
อืม
QQ Dessert ตอนนี้ก็มี13สาขาทั่วกรุงเทพค่ะ
อืม
ทำไมถึงชื่อ Fifthseason นะครับ
คือจริงๆก่อนที่จะเป็น Fifthseason อะตั้งแต่ย้อนกลับไปแบบ10ตั้งแต่10กว่าปีแรกๆที่ยังเป็นตอนนั้นยังหุ้นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่แล้วพอไม่ได้ทำเขาแล้วเราต้องมาทำเองเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราสนุกกับแฟชั่นแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนบางทีหน้าร้อนเราอยากถือกระเป๋าแบบมีขน บางที
อืม
อ๋อ
นะแบบคือเรารู้สึกว่าเฮ้ย season มันไม่ได้จำเป็นว่าแบบหน้าร้อนต้องใส่สายเดี่ยวกางเกงขาสั้นหรืออะไรเงี้ยเท่านั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสนุกกับการแต่งตัวด้วยบางทีเราก็จะแบบ layer นู่น layer นี่ให้มันเหมือนแบบมันไม่จำเป็นต้องเป็น season แต่งตัวตาม season นั้นๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า fifthseason เหมือนเป็นแบบปกติมันก็เป็นสี่ฤดูเนาะพอฤดูที่ห้ารู้สึกเป็นฤดูของตัวเอง
อื
อ๋อ
เหมือนแบบคุณจะใส่อะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ม
อืม
น้องช่วยคิดด้วยแหละว่าอะไรดีวะที่แบบดูเป็นตัวเราด้วยแล้วก็ดูแบบให้แบบมีความสนุกกับการแต่งตัวแล้วก็ไม่ยึดติดกับว่าต้องเป็นแบบ ต้องเป็นโซลหรือต้องเป็น เกาหลี Korea หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าตอนนั้นคือเราก็บินเกาหลีประจำเนาะแต่ว่าเราแบบไม่ได้อยากยึดติดบางทีเราอาจจะได้ของจากอเมริกาหรือบางทีเราไปเดินทางเราได้ของขายคือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบยึดติดเราก็เลยใช้ชื่อกลางๆแบบว่าเนี่ย season ของตัวเองเหมือนเป็น คนที่สนุกกับการแต่งตัว
อืมชื่อดีมาก
อะไรแบบนี้
เรื่องนี้สมมติ
ซีซั่นที่5
สมัยก่อนมันก็ยังไม่มีร้านแบบพวกขายเสื้อผ้าเยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มีออนไลน์เกิดขึ้นใช่ไหมคะมีร้านเยอะแล้วพี่แป้งเหมือน differentiate ร้านตัวเองกับร้านอื่นๆยังไงอะคะ
ก็เรายังก็คิดว่าแบบลูกค้าก็ยังเชื่อมั่นในเราเพราะเราทำมานานจริงๆเลยลูกค้าก็เชื่อมั่นในเราด้วยแล้วก็พี่ก็ยังถ่ายด้วยตัวเองอยู่ยังแบบว่ายังใช้ตัวเองในการ present ของอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้พี่คิดว่าก็เป็นแบบมันไม่มีใครทดแทนเราได้อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่เราก็อยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่าคือเราก็เข้าใจนะบางทีลูกค้ามันมี choice ให้เลือกเยอะอะมีร้านที่แบบอาจจะคล้ายๆเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอยู่อีก10ร้านอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจบางทีเขาอาจจะต้องซื้อหรือบางแต่บางทีเราก็ดึงกลับมาด้วยแบบอ่ะลุคนี้เราใส่แล้วปังแล้วแบบลูกค้าก็ชอบอะไรเงี้ยคือ มันอยู่ด้วยความเข้าใจแล้วก็ยังเป็นตัวเราเองอยู่
อืมรู้สึกว่ายากขึ้นไหมคะสมัยนี้
ก็ยากขึ้นนะแต่พอมันทำใจได้จุดหนึ่งก็เฉยๆเหมือนสมัยก่อนมันพอตอนที่ช่วงที่ขายดีมันขายมากจริงๆตอนที่เรายังแบบมาแรกๆใหม่ๆคนอื่นยังไม่ได้เริ่มอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยพอถ้าเราย้อนกลับไปมันก็อาจจะเสียใจเนอะทำให้มันแบบปลงว่าแบบมันก็อย่างนี้แหละมันก็มีการแข่งขันแล้วก็แค่ต้องปรับตัวเองหรือบางทีแบบค่าใช้จ่ายที่เราแบบว่าจ้างช่างภาพจ้างนี้เอาไปอยู่โรงแรมดีๆเพื่อจะถ่ายอะไรแล้วพวกลดพวกนี้ลงเราก็จะอยู่ได้ด้วยความแบบทั้งเข้าใจแล้วก็อยู่ได้ด้วยร้านของเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อื
จ้ะ
ม
แล้วช่วงโควิดนี้กระทบเยอะไหมครับ
ก็กระทบนะคือจริงๆหลักๆอะของแบบ Fifthseason ก็ทำลูกค้าหลักๆเลยชอบเดินทางหมายความว่าลูกค้าเราแบบเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วยิ่งช่วงปลายปีคือช่วงหน้าหนาวขายดีที่สุด
อื
ดีที่สุดคือหน้าหนาวเจอโควิดคนเที่ยวออกต่างประเทศไม่ได้คนอยู่แต่เมืองไทยนึกออกปะกระทบเต็มๆอะไรเงี้ยกระทบมากๆแต่ก็บอกแล้วว่ายังโชคดีที่แบบ
ม ปิดร้านใหญ่
ปิดร้านใหญ่จริงๆถ้าตอนนั้นแบบเจอก็คือแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คืออาจจะถอดใจกับ
อืม
Fifthseason ไปแล้วก็ได้
อื
อ
นึกออกปะมันโดนมา
ม
ืม
แบบตั้ง 2-3 ปีอะไรเงี้ย
พอกระทบอย่างนั้นแล้วพี่แป้งมีวิธีแก้ปัญหาหรือว่าแก้ยังไงไหม
save ตอนนั้นต้อง save อย่างเดียวตัวส่วนตัวก็
อืม
save แบบช่วงนั้นก็คือแบบมันแต่โชคดีตรงนั้นก็ไม่ค่อยได้ไม่ต้องไปงานต้องไปอะไรเราไม่ต้องเป็นต้องแบบใช้ชีวิตอะไรที่มันมากมายอะไรเงี้ยก็ save แบบว่าตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงอะไรเงี้ยก็พอขายได้นะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนตอนแบบก็เรียกว่าประคองมากกว่าเหมือนแบบขายเพื่อแบบยังมีเงินจ้างลูกน้องยังมีเงินจ่ายค่าหน้าร้านอะไรเงี้ยจ้ะ
อืม อ๋อ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วงี้พี่แป้งเปลี่ยนจากพวกแฟชั่นมาเป็นพวกแบบ food อะไรอย่างงี้ได้ไงคะ
ตอน QQ Dessert เนี่ยตอนนั้นเริ่มแต่ก็เริ่มก่อนโควิดเนาะเริ่มนานแล้วจริงๆพี่ชอบกินขนมมากบ้านพี่ชอบกินขนมมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนไปเมืองนอกแล้วแบบน้องชายก็บอกเฮ้ยไปกินร้านนี้ดีอะไรเงี้ยเคยไปกินมาแล้วมันอร่อยมาก ก็เลยไปกินว่าเฮ้ยเธอมันได้อะวะหน้าตามันแบบหน้าตามันบ้านมากเลยนะคือเหมือนขนมมันเป็นแบบขนมไต้หวันใช่ไหมตอนนั้นพี่ไปประเทศจีนมั้งแล้วแบบพอไปเมืองจีนร้านมันก็จะบ้านๆเลยอะไรเงี้ยมันใช่เหรอแต่พอไปกินปุ๊บอะอีกวันนึงก็ไปกินอีกอีกวันนึงก็ไปกินอีกคือเหมือนแบบอร่อยวะอะไรเงี้ยคือบางทีเราก็รู้สึกว่าขนมยังไม่มีในเมืองไทยเนาะยังอาจจะมีก็ได้แต่เรายังไม่เคยกินแต่ว่ามันก็ยังไม่มีแบรนด์อะไรร้านอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบแล้วน้องชายก็แบบอยากทำอะไรเงี้ยก็เลยอะ
อืม
อ๋อ
ลองสิอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็ตอนแรกก็ติดต่อแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็แบบไหวไหมอ่ะเพราะว่าถ้าติดต่อซื้อแฟรนไชส์มาเนี่ยก็คือด้วยความที่แฟรนไชส์ถ้าจะสังเกตเห็นแฟรนไชส์ในบ้านเราอ่ะ
อืม
มันมีเยอะมากเลยอะที่แบบตอนที่มันยังไม่เข้ามาโหเราแบบอยากกินมากไปเมืองนอกไปเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้เราต้องกินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าพอเข้ามาจริงๆถามว่ากินบ่อยขนาดนั้นไหมก็ไม่เลิกกินหรือมันแบบไม่รู้สิแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากๆเราก็เห็นตัวอย่างมาเยอะมากๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบอันเนี้ยมันเรายังไม่เคยเห็น
อยากกิน อืม อืม อืม
business model นี้ด้วยว่าแบบไต้หวันคนไทยพร้อมรับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะถึงจะเป็นเกาหลีหรือเป็นอะไรบางร้านมันก็อยู่ไม่ได้ไงนึกออกปะมันจะแป๊บเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบลองน้องก็เลยแบบลองทำเองลองทำทั้ง
อืม อืม
branding ทำแล้วก็คือแบบน้องชายพี่เองก็แบบไปอยู่ที่ฝังตัวที่ไต้หวันแบบหนึ่งก็คือไปหาเชฟแล้วก็เอาสูตรนู่นนั่นนี่มาอะไรเงี้ยจนแบบมาลองทำเองเนี่ยแต่ก็โอเคก็เหมือนแบบอ้าวเหมือนมันคงเป็นช่องว่างของตลาดที่แบบมันไม่มีแบบนี้อะไรเงี้ยมีทั้งเรื่องสุขภาพเราจับกลุ่มได้ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่มากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบคือได้ตั้งแต่เด็กคนกลางผู้ใหญ่คนแก่อาม่าอะไรเงี้ยเราพวกนี้คือ
อืม อืม
royal ไงแล้วพอเรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วว่าแบบพอเราอะไรไม่ได้แฟชั่นมากเหมือนไม่ได้ขนมที่ไม่ใช่แบบถ่ายรูปสวยแล้วจบอะไรเงี้ยมันเป็นขนมที่แบบกินจริงๆอ่ะเหมือนแบบเปิดกินแบบง่ายๆอะไรเงี้ยก็ค้นพบว่าโอเครอด
อืม อืม
ก็เริ่มลองทำมาก็ต้องขยายไปเรื่อยค่ะตอนนี้ก็13สาขา
อืม
อืมเยอะ
สาขาแรกนี่อยู่ที่ไหน
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์อืม
สนุกมากเลยตอนที่เปิดสาขาแรกสนุกมากอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกวันกลับบ้านเที่ยงคืนทุกวันเหมือนเราแบบว่ามันลุ้นอะเหมือนมันลุ้นว่าแบบเขาจะกินขนมแล้วบอกว่าแล้วขนมเราแบบแล้วตอนนั้นคนต่อแถ
อ๋อ
อ
อ
ว
ืม
ืม
ทุกวันแล้วเราก็แบบมือถือนี่คือวางไปเลยไม่ต้องทำอะไรก็คือแบบมือเป็นระวิงทำแบบตักขนมอะต้มนู่นต้มนี่เนี่ยคือมีทีมีก็มีลูกน้องเนอะแต่ว่าพอเราเพิ่งเซ็ตร้านใหม่อะแล้วร้าน location ก็ไม่ดีด้วยงงมากเลยตอนนั้นนะจริงๆ location เป็นแบบหน้าที่จะไปอีเซตัน
อืม อ๋อ
อ๋อ
ปราบเซียนนะที่มันเป็นแบบ
อืม
โซนหลืบๆหน่อย
โซนหลืบๆ
อืม
มืดๆแล้วเราก็แบบปราบเซียนมากคือแต่ตอนนั้นเราอยากลองแต่เราได้ดีลมาด้วยที่แบบเหมือนร้านตรงนั้นอะใครทำก็อยู่ไม่ได้อะแล้ว
<laughs>
นึกออกปะคือพี่ก็เห็นนะที่ผ่านมาเหมือนแบบปีนึงอะเหมือนเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งอะไรเงี้ยมันก็ปราบเซียนแต่ว่าตอนนั้นเราอยากลองถ้าเราได้ดีลดีแล้วเราไม่ได้ลองอะก็อาจจะแบบไม่
อืม
work เปล่าแล้วเหมือนตอนนั้นเหมือนแบบก่อนที่คนอันเก่าจะออกเขาก็มีเคาน์เตอร์คือเหมือนทำให้เราต้องลงเงินไม่เยอะมากขนาดนั้นในร้านใหม่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
จากร้านที่ไม่เคยพี่ไม่เคยเห็นตรงนั้นมีใครต่อคิวอะเอางี้ดีกว่า
<laughs> ใช่ตรงนั้นคนเดินน้อยมาก
อะไรก็ปราบเซียนเหมือนกัน พอทำไปไม่กี่เดือนเลยขยายเลยขยายทันทีร้านที่ 2ร้านที่3อะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็เรียนรู้มาเรื่อยๆเช่นตอนนั้นพอคนมันต่อคิวอะเหมือนจริงๆมันคล้ายๆกันเหมือนตอน Fifthseason ที่พี่เห็นว่าพอคนมันต่อคิวแบบลองอะเราก็อยากจะมีร้านใหญ่เพื่อให้รองรับใช่ป่ะแต่พอเหมือนพอเราไปร้านใหญ่ตอนนั้นเหมือนได้ที่ใหญ่ที่ไหนอะเดอะมอลล์อะไรสักอย่างปุ๊บอะไม่ใช่ขายไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบร้านมันใหญ่ไปอะคือมันขายได้แต่กลายเป็นว่าเหมือนแบบเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าหมดอะไรแบบเนี้ยตอนหลังก็เลยเหมือนแบบ
อืม
downsize อะจากใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากขนาดนั้นเว้ยถ้าเกิดแบบตอนนี้พี่เปิดหลายอันใช่แต่ว่าเอาแบบแค่แบบ30ตารางอะไรอย่างเงี้ยคือเกิน50นี้ไม่ไหวแหละคือจริงๆโชคดีที่เราบิวเรื่อง
อืม
delivery อ่ะก่อนโควิด
อ
อื
ื
ม
ม
คือโควิดก็กระทบทุกธุรกิจพี่มั่นใจก็ QQ ก็กระทบแต่ไม่ขนาดร้องไห้ไม่ขนาดร้องไห้เพราะว่าเหมือนเราตอนนั้นคน
อืม
delivery กันกระจายใช่ป่ะแต่ว่าพี่ทำ packaging หรืออะไรเงี้ยสำหรับ delivery ก่อนที่จะเกิดโควิด
อื
อืม
แล้ว
ม
เหมือนคนก็รับรู้แล้วว่าเหมือนเราเข้าระบบ Line Line Man Grab อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบก่อนโควิดเพราะฉะนั้นเราได้ดีลที่โอเค
อืม
แล้วเราก็เหมือนตั้งแต่แรกๆที่เขาเปิดแบบ Grab หรือเริ่มแบบ Grab เริ่มคนเริ่มใช้
อื
Grab อะไรเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำเรื่อง
ม
packaging ที่จะแบบ delivery ให้รู้ว่าแบบเป็นชั่วโมงขนมฉันก็รอดอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตอนที่โควิดก็แค่แบบบิวว่าแบบสั่งร้อนไหมกับไปกินบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
อืม อืม
อะไรประมาณนั้นไป
อืมพี่แป้งเป็นคนเหมือนบุกเบิก ของทุกอย่างของทุกช่วงเวลา
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเราก็เห็นแล้วว่าถ้าหน้าร้านมันเต็มอย่างเงี้ยแล้วเหมือนบางทีคนก็ชอบแบบงั้นซื้อกินซื้อถือทานแล้วกลับบ้านจะนั่นไหมแล้วเราเหมือนด้วยความที่เราอยู่หน้าร้านเองในช่วงแรกๆอะเนาะเราทำให้เรา
อืม
get feedback มาได้เยอะว่าอะไรที่เราอ่อนอะไรที่แบบเราจะไปช่วยแบบเสริม เหมือนแบบทำให้แบบได้ยอดขายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยงั้นต้อง packaging แล้วแต่ก่อนแรกๆพี่ก็คือใช้ชามแบบเซรามิกสวยงามคือเราพยายามทำให้มันดูแบบ traditional
อื ม
QQ Dessert มันก็คือแบบถ้าคนจริงๆคน 80% พี่เชื่อว่ามั่นใจว่าคนจะเข้าใจว่าเนี่ยเป็น chain มาจากเมืองนอกมาจากไต้หวันอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราทำ
อืม อืม
branding เองแต่เราตั้งใจทำ branding ที่แบบ traditional คือไม่เอาอะไรที่แบบ
ตามเทรนด์อืม
ดู แบบคือจริงๆตามเทรนได้นะแต่สุดท้ายเราทำกราฟิกหรือทำอะไรให้มันดูยังเป็น QQ Dessert ในแบบฉบับแบบ traditional ไต้หวัน dessert อะไรเงี้ยไต้หวัน dessert อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ภาพจำของขนมก็คือแบบขนม QQ Dessert ก็คือจะแบบหวานน้อย
อืม
ผู้ใหญ่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ traditional หน่อยมีประโยชน์เหมือนแบบพวกถั่วแดงเผือกหรืออะไรเงี้ยค่ะคือคนมันภาพจำว่าแบบเป็นขนมสุขภาพ
อืม หนูชอบกินสาขาไอเวสเกต
อ๋อเอสเกค่ะ
ชั้นล่าง <laughs> น้ำแตงโม
อืมอืมอืม
อร่อยมันเป็นแบบแตงโมจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็พยายามจะหา product อะไรที่แบบมันก็ยังแบบหวานน้อยอ่ะ
อืม
เราก็ยังแบบ
อืม
keep ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้าย ล้างจานไม่ทัน ที่ตักจานไม่พอ
อืม
ช้อนก็ล้างไม่ทันคือแบบมันมีหลายๆอย่างอ่ะคือตอนหลังก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น packaging กระดาษอะไรเงี้ย
อืม
พอเราร้านเล็กลงเราไม่มีที่ล้างจานแล้วจ้ะ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
พี่แป้งเก่งมาก
อืม
ไม่ก็คืออันนี้มีทีมแหละจริงๆแล้ว QQ ก็จะบอกว่าถ้าถามว่าพี่ก็อาจจะแบบได้อาศัยใบบุญที่แบบว่าพอเราเหมือนคนพอรู้จักเราคนก็จะเชื่อถือก็อยากจะลองสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา
อืม
ธุรกิจเราอะไรเงี้ยพอคนลองอาจจะเป็นแบบรสชาติที่ถูกใจอะไรเงี้ยก็บอกต่อๆกันไปอะไรเงี้ยประมาณ
เรื่องนี้สมมุติเอาแบรนด์มันดังอยู่แล้วในต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วการที่จะมาเปิดไทยแล้วจะให้มันแบบดังเหมือนกันหรือว่าคนรู้จักเหมือนกันอะไรเงี้ยตอนช่วงนั้นพี่แป้งทำอะไรบ้างนะคะ
อืม ก็จริงๆก็ใช้โซเชียลมีเดียส่วนตัวนะในการโปรโมทมากกว่าเพราะว่ามันก็เป็นถือว่าเป็นขนมใหม่ที่คนยังไม่เคยลองแบบ
อืม
คนแบบไม่ค่อยคุ้นเคยเอาอย่างนี้ดีกว่าคือถามว่าก่อนหน้านั้นมีไหมมีแต่เป็นแบบเจ้าอาจจะเล็กหน่อยไม่ได้แบบอยู่ในห้างหรือไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนคนอาจจะแบบขยายยากนิดนึงหรืออะไรแบบนั้นอะ
อืม
ที่ส่วนตัวเลยพี่เชื่อใน product เหมือน product เองถ้าคนได้ลองปุ๊บส่วนมากลูกค้าก็จะแบบไม่ใช่กินครั้งเดียวอะมันไม่เหมือนบางอย่างที่เราจะกินครั้งเดียวจริงๆหรืออยากลองอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบพี่ไม่ค่อยเห็นใครกินครั้งเดียวเลยอะมันก็อาจจะไม่ได้กินทุกวันอะเหมือนที่เราตอนที่เราลองครั้งแรกค่ะแต่ก็เดี๋ยวก็สั่งอีกอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นโชคดีที่พี่ว่ามันเป็นขนมที่เหมาะกับคนไทยหรือว่ายังมีเรื่องขนมร้อนขนมเย็นใช่ไหมแต่ขนมเย็นปุ๊บมันเป็นอะไรที่คนไทยคุ้นเคยแล้วมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยมีแบบมีตัวเยลลี่หรือบางคนชอบกินถั่วแดงชอบกินเปลือกมันแบบมันจับได้หลายกลุ่มด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
พี่ว่าตัว product
อื
พี่ยังเชื่อในตัว
ม
product
ตอนนั้นไปอังกฤษแล้วก็กินเหมือนกันแถวแถวโซโห
อืม อืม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 
ใช่คนก็ชอบ
แล้วมีปัญหาแบบที่พี่แป้งเจอแล้วปวดหัวไหมครับ QQ
จริงๆคนเยอะก็จะปัญหาเยอะ <laughs> พอเราหลายสาขาก็พนักงานอะเนาะก็จริงๆเป็นเรื่องแบบเรื่องปกติ ก็มีเรื่องขนมบ้างที่แบบมันสดใหม่นะแต่ว่าอาจจะระหว่างการขนส่งหรือพนักงานไม่ระวังพอที่แบบมันอย่างเช่นอันเนี้ยมันต้องเก็บในตู้เย็นทันทีปุ๊บอาจจะไปวางตรงนี้ชั่วโมงนึงแล้วค่อยเก็บอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความเน่าเสียบูดได้อะไรเงี้ยคือมันก็จะมีนะแต่ว่ามันไม่เยอะมากขนาดนั้นไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็
อืม อืม
อืม
เป็นปัญหาที่เสียชื่อเสียงของเราถูกปะ
อืมอืม
อืม
แล้วลูกค้าได้รับอะไรที่มันแบบเน่าเสียหรืออะไรเงี้ยหรือแบบ
อืม อืม
อืม
คือเราก็ไม่ได้ฉุกคิดเพราะว่ามันมาใหม่แต่เพียงแต่บางครั้งอุณหภูมิต่างๆอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ดีพอ
อืม อืม
อืม
แล้วพี่แป้งมองเห็นแบบ Fifthseason หรือว่า QQ ไงครับในอนาคตเป็นยังไงบ้างแบบ vision
ก่อนที่จะไปดู vision เราต้องดูตัวเองก่อน <laughs> เราแก่ลงทุกวันคือหลายๆคนตั้งแต่แบบ10 ปีแล้วทุกคนก็จะแบบที่บ้านเนี่ยก็จะแบบว่า เฮ้ยเรา เหมือนแบบดูเราเหนื่อยอะดูว่าพี่อะแบบตอนบินสมัยก่อนนะพูดถึง
อ๋อ
Fifthseason ก่อนสมัยก่อนเราก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนแบบว่าบินทุกเดือนบางทีแบบบินคนเดียวหรือแบบทำทุกอย่างอย่างที่บอกสมัยก่อนถ้าที่ทำทุกอย่างตอนนั้นยังเด็กอยู่นะเรายังถือว่าเด็กอยู่ตอนนั้นแต่ว่าที่บ้านก็จะแบบว่าจะทำได้กี่ปีแล้วตอนแก่จะทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็มองแบบว่าจริงว่ะแบบพอผ่านถึงตอนเนี้ย10 กว่าปีผ่านไปก็แบบเรารู้เลยว่ากำลังวังชาก็ลดลงเราไม่แบบปูดปาดแบบสมัยก่อนแล้วเราบางทีแบบไม่สู้อะเรียกว่าไม่สู้ดีกว่าเหมือนไม่ใช่ไม่สู้นะใจเรายังสู้แต่เราแบบ
อืม
ร่างกาย
อันนี้เดี๋ยวมันเจ็บเข่าเราไม่ทำคือเหมือนกันว่าเราเลือกสุขภาพหรือเลือกตัวเองมาก็สมัยก่อนนี่คือแบบคือเหมือนแบบข้าวก็ไม่ได้กินหรือบางทีกลับบ้านจากสยามตอนอยู่สยามแบบร้อนๆสมัยก่อนบางทีกลับตี
อ๋อ
2ตี 3เพราะว่าแบบนั่งแพ็คของให้ลูกค้าเพื่อจะจัดของให้พรุ่งนี้ลูกค้ามาปุ๊บได้ของเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบส่งไปรษณีย์ได้ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทำงานหนักมากอะไรเงี้ยสมัยก่อนแรกๆนะแต่ถามว่าตอนเนี้ยให้เราทำแบบนั้นอะเราอาจจะไม่อยากทำเลยอะเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเรายิ่งที่ช่วงที่ผ่านมามีทั้งเรื่องโควิดแล้วพี่แบบเป็นงูสวัสด์คือเรารู้เลยว่าพี่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตพี่เหมือนกันฉันจะไม่สนใจแล้วหลังจากนั้นคือพี่นอน
อื ม อืม อืม
เราบอกทุกคนว่าไม่รับงานเช้าเหมือนไม่
อืม
อ๋อ
ประชุมแบบอย่ามาประชุมเช้า
อืม
คืออีเวนต์อะไรที่แบบแต่ก่อนโอ้โหสู้เช้าจดเย็น5งานฉันก็สู้นี่คือเราแบบเราต้องนอนก่อน คือตอนนั้นแบบ รู้เลยจริงๆตอนเป็นงูสวัสด์ปุ๊บแล้วนอนพังงาพังงาอยู่แล้วแบบนอนเท่านั้นที่ทำให้เหมือนรักษาภูมิตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้ตอนนี้เหมือนห่วงการนอนมาก <laughs> ห่วงการนอนมากจริงๆเพื่อนจะรู้แบบว่าก็มันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราก็แก่แล้วอะเหมือนแบบมันไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่า อะไรก็ไม่สำคัญเท่าร่างกายเราคือเหมือนแบบว่า
อืม
คือ
สุขภาพ
สุขภาพไม่สำคัญเท่าสุขภาพเราถ้าเราป่วยปุ๊บตอนนั้นงานก็แบบงานก็ไม่เดินทำอะไรก็ไม่ได้คือกลายเป็นว่าเราไม่ต้องอัดไปเนาะเราไม่ต้องแบบโชว์พลังไปตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
ก็เลยมองตัวเองว่าแบบหาธุรกิจอื่นอยู่ที่แบบถ้าเราแก่ตัวไปเรายังจะแบบเราสามารถเลี้ยงตัวเองได้แต่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พลังแบบเหมือนตอน Fifthseason 15 ปีที่แล้วอะไรแบบ
อืม
อืม
เนี้ย แล้ว QQ จริงๆก็เป็นธุรกิจที่คิดว่าอยู่กับเราได้ยาวอะไรเงี้ยถ้าไม่มีใครมาซื้อติดต่อซื้อในดีลที่ดีไปก่อนนะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังสนุกกับมันเหมือนแบบพูดง่ายๆคือเรายังรักเราเห็นมันเรายังกินมันเรายังแบบเรายัง enjoy กับมันเนาะอะไรเงี้ย
อืม
ยังไงทุกวันเรายัง เหมือนรู้สึกเป็นอย่างนึงที่เราอยากให้เราตื่นมาแล้วเราแต่งตัวหรือตื่นมาแล้วเราอยากถ่ายรูปหรือแบบมันเหมือนชีวิตมันมีสีสันอะ
อืม
เราไม่ได้อยากตื่นมาแล้วแบบ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรดีจังเลยทำไม่เป็นเหมือนเรารู้สึกว่าเราต้องมีบางอย่างที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้ว่าเราตื่นมาแบบเราอยากทำอะไรหรือเหมือนมีเป็น passion ของเราอะซึ่งรู้สึกว่า
อืม
Fifthseason ก็ยังเป็นแบบ passion ของพี่อยู่มากๆอะไรเงี้ย
อื
อืม
มได้เรียนรู้เยอะเลย <laughs> เรื่องนี้พี่แป้งดิวกับคนยังไงคะที่อยู่ในองค์กร
อืม
จริงๆเราก็ต้องดูสไตล์เขาก่อน <laughs> เพราะแต่ละคนก็จะมีความแบบความถนัดหรืออะไรไม่เหมือนกันแล้วแบบพี่ก็เรียนเรื่องกึ่งวิจิตรวิทยารู้จักนพลักษ์ไหมคือมันจะเหมือนแบบเป็นการแบ่งคนเป็นแบบ9แบบ motivation ในการทำอย่างแต่ละอย่างอะแบ่งคนเป็น9แบบพอพี่ไปเรียนเนี่ยเรารู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วเราก็รู้ว่าเราจะพอจะดูออกว่าคนเนี้ยเขาเป็น type ไหนเป็นเบอร์ไหนมันจะเบอร์1เบอร์2 3 4 5 6 7 8 9
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรามันก็แต่ละคนมันจะแบบ motivation หรือความคิดแม่งไม่เหมือนกันเลยสมัยก่อนเราจะคิดแค่ว่ามีคนที่เหมือนกับเรากับคนที่ไม่เหมือนกับเรา
อืม
บางทีเราแบบง่ายๆนะเอ้ยเธอคิดไม่เหมือนฉันพอเราไปเรียนไปรู้แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นว่ะมันแบบแต่ละคน motivation ในการตัดสินใจหรือว่าในการคิดแบบเหมือนเห็นสิ่งเนี้ยมันเห็นไม่เหมือนกันอะ มันไม่ใช่แค่เหมือนฉันกับไม่เหมือนมันมีแบบแตกแขนงออกไปทำให้เราเหมือนพอที่เราจะรู้ว่าอ๋อลูกน้องเราคนนี้เราต้องพูดแบบนี้กับเขาเว้ยหรือแบบเนี้ยอย่าไปพูดคำนี้กับเขาเลยนะคือเรารู้เองเราไม่ได้แบบไปบอกแต่พอเราไปเรียนแล้วเรารู้ว่าถ้าไปพูดแบบเนี้ยกับคนเนี้ยผลลัพธ์มันออกมามันอาจจะแย่
อื ม อืม
หรือแบบสิ่งที่เรามุ่งหวังว่าเขาจะทำมันอาจจะไม่ได้สำเร็จก็ได้กลายเป็นว่าเขาลาออกไปเลยก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวิธีคือมันพอไปเรียนเราก็เหมือนแบบรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เข้าใจตัวเองเข้าใจคนเองแล้วเข้าใจคนอื่นจากที่แบบบางทีแต่ก่อนเราอาจจะเคยหงุดหงิดว่าทำไมเธอคิดไม่เหมือนฉันแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้คือเรายอมรับเลยว่าเราเป็นคนแบบนี้เราก็เปลี่ยนไปเป็นเขาไม่ได้เขาก็เป็นแบบนั้นเปลี่ยนแบบเราไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนแบบกลายเป็นว่าเราเหมือนเรามองเห็นอะไรมากขึ้นยอมรับมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
Meet the CEO Podcast เส้นทางความสำเร็จที่เริ่มต้นจากศูนย์